ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ เทพกาลเวลา ตอนที่ 13 การรักษา หลายวัน ต่อมา หลินต้องดำเนินชีวิตไปตามปกติเมื่อเขาฝึกจนเหนื่อยก็จะวิ่งไปแช่น้ำในถ้ำสักสองเคอแล้วก็วิ่งกลับมาฝึกต่ออีกครั้งพร้อมกับความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า จากนั้นก็จะได้ยินเสียงสะท้อนของกำปั้นทะลุฟ้าดังกึกก้องไปทั่วภูเขาอย่างต่อเนื่อง ในหมู่เด็กรุ่นเยาว์ของตระกูลหลินไม่มีใครที่รักษามาตรฐานการฝึกหนักได้ถึงเพียงนี้สรรพคุณของของเหลวสีแดงในแอ่งศิลาอาจเทียบได้กับยาบำรุงขั้น3เมื่อหยดของเหลวสีแดงเจือจางลงแอ่งน้ำจะส่งผลให้ขั้นตอนการทำงานของมันอ่อนโยนลงไม่ปวดแสบปวดร้อนเหมือนครั้งแรกสรรพคุณของมันเหมาะมากกับบุคคลที่จำเป็นต้องฝึกฝนร่างกายอย่างหนักเช่นหลินต้ง ช่วงเวลากลางคืนหลินต้งก็จะได้ฝึกหนักกับเงาร่างภายในใจของตนณสถานที่แห่งนั้นเขาจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยหนำซ้ำยังได้เรียนรู้จนเกือบจะเชี่ยวชาญกำปั้นทะลุฟ้าแล้วด้วย ขณะที่เขาฝึกโดยไม่หยุดพักทักษะของเขาก็ดีขึ้นมากจนสามารถใช้กำปั้นทะลุฟ้าขั้นที่ 9 ได้อย่างดีเยี่ยม แต่สำหรับขั้นที่ 10 เขาสามารถสร้างเสียงสะท้อนได้บ้าง แม้ว่าจะเรียกได้ว่ายังไม่บรรลุลึกซึ้งแต่หลินต้งก็รู้ดีว่าทุกอย่างต้องอาศัยเวลา นอกจากนี้ทุกครั้งที่หลินต้งได้พบกับหลินซันหลินซันก็ไม่ได้หาเรื่องท้าประลองกันอีกอาจจะเป็น เพราะฝีมือของหลินต้งที่แสดงออกมาครั้งล่าสุดทำให้หลินซันไม่กล้าสู้หน้าและหาเรื่องให้ตัวเองต้องอับอายอีกต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้หลินต้งจึงมีเวลาตั้งใจฝึกฝนได้มากขึ้น1 สัปดาห์ผ่านไปท่ามกลางเหตุการณ์ที่เงียบสงบ หลินต้งพยายามมองหาโอกาสที่จะลอบใส่ของเหลวสีแดงในอาหารของหลินเซียว ทว่าช่วงเวลานี้หลินเซียวมักจะออกไปหาสมุนไพรไม่หยุดหย่อนหลินต้งจึงยังไม่มีโอกาสทำดังนั้นจำต้องหยุดความคิดนี้ไว้ชั่วคราว เวลาผ่านไปจนถึงวันที่ 8 หลินเซียวได้รับบาดเจ็บกลับมาอีกครั้ง และ นี่เป็นโอกาสของหลินต้ง ขณะที่หลินต้งกำลังฝึกเขาได้ยินเสียงกรีดร้องของชิงฐานทันทีที่ได้ยินเสียงเขารีบวิ่งกลับบ้านในห้องของหลินเซียวผู้เป็นบิดานอนอยู่บนเตียงใบหน้าซีดเซียวราวกับกระดาษ ที่แขนมีเลือดไหลกองอยู่ที่พื้นเต็มไปหมด ท่านพ่อเจอกับสัตว์อสูรที่แข็งแกร่ง ตอนที่เข้าไปหาสมุนไพรในป่าลึกบนภูเขา ชิงฐานพึมพำเบาๆเมื่อเห็นหลินต้งวิ่งเข้ามา ดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานจากการร้องไห้อย่างหนัก เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้คลื่นความรู้สึกผิดทะลักออกมาจากหัวใจของหลินต้งน้ำตาแห่งความเสียใจค่อยๆไหลเอ่อออกมาจากดวงตาทั้งคู่ เป็นผู้ชายไม่ควรร้องไห้ข้าแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น หลินเซียวพูด ในขณะที่พยายามจะลุกขึ้นนั่งเมื่อเห็นหลินต้งเข้ามา ทันใดนั้นความเจ็บปวดจากบาดแผลฉกรรจ์ก็สำแดงออกมาทางสีหน้าของเขา บาดเจ็บขนาดนี้ยังจะทำเป็นเก่งอีกนะท่านพี่ข้าขอตัวไปต้มยามาให้ท่านดื่มก่อนก็แล้วกัน หลิวเหยียนมองหลินเซียวแวบหนึ่งก่อนจะหยิบก้านสมุนไพรสีเขียวที่อยู่ข้างกายขึ้น ไม่ได้ นั่นมันเป็นของต้งเอ๋อ หลินเซียวรีบบอก ท่านแม่ให้ข้าไปต้มยาเถอะท่านและชิงฐานอยู่ดูแลท่านพ่อที่นี่นะ หลินเซียวยังพูดไม่ทันจบหลินต้งก็คว้าสมุนไพรจากมือของหลิวเหยียนวิ่งออกไป โดยไม่รอฟังคำทัดทานใดๆ อีก เจ้าเด็กบ้า หลินเซียวมองหลินต้องวิ่งออกไปไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีสมุนไพรบำรุงที่ได้มาเขาต้องการใช้เพื่อให้ลูกชายฝึกให้ก้าวหน้าเร็วขึ้นแต่กลับได้มาใช้เสียเอง เขาทำอะไรไม่ถูกได้แต่ส่ายหัวอย่างโมโหตัวเอง หลินต้องออกไปไม่นานก็กลับเข้ามาพร้อมกับชามที่มียาน้ำสีเขียวกลิ่นหอมอ่อนๆของยาต้มสมุนไพรลอยเข้ามาเตะจมูกเบาๆท่านพ่อดื่มยานี้เถอะ หลินต้องยิ้ม ในขณะที่นำชามยาเข้ามา เฮ้อ เจ้านี่มันโง่จริงๆหลินเซียวส่ายหัว แม้ว่าหัวใจจะเจ็บปวดแต่ก็รับชามมากลืนยาลงไปโดยไม่พูดอะไรต่อ เมื่อหลินต้องเห็นผู้เป็นบิดาเริ่มกลืนยาลงคอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะตนแอบหยดของเหลวสีแดงจากหินลึกลับลงในชามยาด้วยเขาได้แต่ภาวนาขอให้มันสามารถรักษาอาการบาดเจ็บของท่านพ่อได้ อึก หลินเซียววางชามลงหลินต้องจ้องมองไปที่ใบหน้าของบิดาอย่างตั้งอกตั้งใจ ขณะเดียวกันแก้มของหลินเซียวค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงคนเจ็บรู้สึกวูบวาบราวกับมีกองเพลิงเผาไม่อยู่ภายในร่าง ท่านพ่อ ชิงฐานหน้าซีดลงทันทีที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของหลินเซียว แค่ ชิงฐานและหลิวเหยียนหน้าถอดสีความกลัวปรากฏขึ้นในจิตใจของหญิงทั้งสอง ทว่าอุณหภูมิภายในร่างกายหลินเซียวยังคงเพิ่มขึ้นจนใบหน้าของเขากลายเป็นสีแดงจัด ครู่ ต่อมาเขาก็อาเจียนออกมาเป็นเลือดสีดำกองเต็มพื้นห้อง พี่เซียวท่านไม่เป็นอะไรนะ หลิวเหยียนเห็นหลินเซียวอาเจียนออกมาเป็นเลือด นางรีบเข้าไปประคองทั้งน้ำตา เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว หากว่าเป็นอะไรไป นางจะดูแลลูกๆตามลำพังได้อย่างไร หลินต้องอ้าปากค้างสีแดงบนใบหน้าของหลินเซียวเริ่มจะจางลง นี่หมายความว่าของเหลวสีแดงสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้จริงเสียด้วย อาการบาดเจ็บของข้า หลินเซียวจ้องไปที่ฝ่ามือทั้งสองเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอาการบาดเจ็บภายในที่สั่งสมมาตลอดหลายปีนี้หายไปจนหมดสิ้น เขารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอวัยวะภายในรับรู้ถึงพลังและความแข็งแกร่งที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างมาก มันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่ได้รับมานานมากแล้ว หลิวเหยียนอาการบาดเจ็บของข้ามัน หลินเซียวตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นคว้ามือของหลิวเหยียนแน่นใบหน้าส่งยิ้มกว้างสื่อให้เห็นถึงความสุขที่มากมายจนท่วมท้น หลิวเหยียนรู้สึกงุนงงไปชั่วครู่เมื่อนางเห็นความยินดีในแววตาของหลินเซียวความตระหนกก็ผุดขึ้นมาในใบหน้าแทน ท่านพี่หายแล้วหรือ ใช่ใช่เกือบหายแล้ว หลินเซียวพยายามระงับความตื่นเต้นแต่สุดท้ายความยินดีก็มากมายมหาศาลจนอดไม่ได้ที่จะกอดหลิวเหยียนแน่นส่งเสียงหัวเราะดังอย่างมีความสุข เสียงหัวเราะนี้ระบายความอัดอั้นจากความทุกข์ทรมานที่ได้รับมานานนับ10 ปี10 ปีที่พลังของเขาหยุดนิ่งอยู่กับที่ แม้เขาจะแสร้งทำเป็นแข็งแกร่งต่อหน้าคนภายนอกที่เคยยกย่องให้เขาเป็นอัจฉริยะประจำตระกูลหลิน แต่สุดท้ายก็กลับมาเหยียบย่ำซ้ำเติม แต่สำหรับตอนนี้ อาการบาดเจ็บมาตลอด10 ปีได้สิ้นสุดลงแล้วทั้งยังแสดงให้เห็นสัญญาณของการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วอีกด้วย หลินต้องมองท่านพ่อกับท่านแม่ออกอาการยินดีด้วยรอยยิ้มกว้างขวางสรรพคุณของของเหลวสีแดงเกินกว่าที่เขาคาดไว้มาก หากเป็นเช่นนี้ขอเพียงท่านพ่อได้รับของเหลวสีแดงอีกสัก 2-3 หยดก็คงจะรักษาอาการบาดเจ็บภายในได้ทั้งหมด การที่ท่านพ่อจะฟื้นคืนกำลังกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิมก็ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป และเมื่ออาการบาดเจ็บได้รับการเยียวยาจนกลับมาสมบูรณ์ดังเดิมแล้วความแข็งแกร่งของหลินเซียวก็จะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด หลินต้องถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาดึงชิงฐานที่คลี่ยิ้มอย่างมีความสุขออกจากห้องไปช้าๆ เอียด หลินต้องปิดประตูพร้อมรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าพึมพำกับตัวเองว่า ท่านพ่อวางใจเถิดท่านจะได้กลับไปเป็นเสาหลักของตระกูลหลินอีกครั้งอย่างแน่นอน ตอนที่ 14 พลังหยินขั้น 5 ของเหลวสีแดงจากหินลึกลับมีประสิทธิภาพมากกว่าที่คาดไว้ มันช่วยรักษาบาดแผลของหลินเซียวจนหายเป็นปกติได้ภายใน 5 วันยามนี้หลินเซียวกลับมามีสภาพร่างกายสมบูรณ์อีกครั้งแล้ว การที่หลินเซียวหายจากอาการบาดเจ็บถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่สุดสำหรับครอบครัวหลินไม่ใช่ เพราะเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว แต่ เพราะทุกคนไม่อยากเห็นหลินเซียวต้องทนทุกข์ทรมานอีก ในขณะที่อาการบาดเจ็บค่อยๆจางหายความเจ็บแค้นในใจหลินเซียวก็ค่อยๆมาลายตามไปด้วยระยะหลังนี้มักมีรอยยิ้มฉายชัดบนใบหน้าของหลินเซียวอยู่เป็นประจำทำให้ทุกคนในบ้านพลอยยิ้มตามไปด้วย หลินต้องยินดีอย่างมากที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของบิดาในทางกลับกันก็รู้สึกมีกำลังใจในการฝึกมากยิ่งขึ้น เวลานี้ของเหลวสีแดงในแอ่งศิลาแห้งเหือดไปแล้วหลินต้งจึงจำเป็นต้องเสียสละหยดของเหลวสีแดงของตนเพิ่มลงไปเองโชคดีกว่าของเหลวที่หยดลงในแอ่งจะจางหายไปหมดก็ต้องใช้เวลาถึง10 วัน กอบกับความจริงที่ว่าหินลึกลับจะผุดของเหลวสีแดงออกมาทุกๆ5 วัน ดังนั้นเขาจึงยังรักษามาตรฐานความเร็วในการฝึกฝนของตนได้อย่างต่อเนื่อง ต้องขอบคุณหินลึกลับและการฝึกหนักทำให้ความคืบหน้าของหลินต้องเป็นไปอย่างรวดเร็วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเขามีอาการปวดคันที่กระดูกและมันก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นทุกๆวัน ความรู้สึกคล้ายกับมีมดเล็กๆจำนวนมากกำลังแทะกระดูกของเขาอยู่ แม้ว่าความรู้สึกนี้จะฟังดูน่ากลัวแต่มันเป็นข่าวดีสำหรับหลินต้องอาการนี้บ่งบอกถึงภาวะการผลัดเปลี่ยนกระดูกกำลังใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ ในที่สุดอาการคันก็สิ้นสุดลงการผลัดเปลี่ยนเคลื่อนไขกระดูกประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม ในตอนนี้เขาได้บรรลุกำลังภายในขั้น5อย่างเป็นทางการแล้ว แน่นอนว่าใช้เวลาไปมากพอสมควร ถึง แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากหินลึกลับก็ตามแต่กว่าจะก้าวหน้ามาได้ถึงจุดนี้ได้ก็ใช้เวลาไปทั้งหมดถึง1 เดือนเต็ม ขณะที่เวลาเลยผ่านไปเรื่อยๆหลินต้องมีความสุขที่ร่างกายตนเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นทุกวันและพร้อมๆกันนั้นความเชี่ยวชาญในกำปั้นทะลุฟ้าก็เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย สำหรับเรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับร่างเรืองแสงเคล็ดวิชาที่ร่างเงาแสดงออกมาทำให้กำปั้นทะลุฟ้าของหลินต้องสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเมื่อออกกระบวนท่า แต่ละครั้งที่วาดมือก็จะดูเป็นธรรมชาติและทรงพลังอย่างยิ่ง สำหรับในขั้นที่10หลินต้งก็ทำได้ดีกว่าหลายๆวันที่ผ่านมาเขาได้ยินเสียงสะท้อนแผ่วเบาที่ดังออกมาจากภายในร่างของตนถึงแม้ว่ามันจะไม่รุนแรงเท่ากับเสียงสะท้อนที่ร่างเรืองแสงแสดงให้ดู แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ปังปังปัง ที่ป่าหลังภูเขาของตระกูลหลินมีร่างหนึ่งเคลื่อนไหวปราดเปรียวเหมือนดังวานอนเขาออกกระบวนท่าเพลงหมัดอย่างต่อเนื่องเสียงสะท้อนดังก้องติดๆกันถึง6 ครั้ง หลังจากที่เขาปล่อยหมัดออกไป โอ้ไม่เลวเลย หลินเซียวพยักหน้าอย่างพอใจกับความก้าวหน้าในการฝึกของหลินต้องการที่บุตรชายสามารถสำเร็จกำปั้นทะลุฟ้าขั้น6ได้ด้วยการฝึกเพียงเดือนเดียวนั้นถือเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง ฮึฮึ หลินต้องแอบยิ้มอยู่ในใจคิดเพียงว่าหลินเซียวจะตกใจจนเป็นลมเลยหรือไม่ หากรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาบรรลุเพลงหมัดได้ถึงขั้น9หรือ แม้กระทั่งขั้น10เข้าไปแล้ว ท่านพ่อสีหน้าของท่านดูดีขึ้นท่านหายจากอาการบาดเจ็บแล้วหรือ หลินต้องถามด้วยรอยยิ้มพลางปาดเหงื่อที่หน้าผากออก คงใกล้แล้ว ถ้าหลินต้องเอ่ยถามคำถามนี้เมื่อครึ่งเดือนที่ผ่านมาใบหน้าของหลินเซียวคงจะสลดลงกับตา ทว่าตอนนี้เขาสามารถตอบออกมาได้ทันทีพร้อมกับรอยยิ้มแห่งความสุข เมื่อได้ยินคำตอบนี้หลินต้งก็เอ่ยอย่างร่าเริงว่า เช่นนั้น ท่านพ่อก็จะคงจะกลับคืนสู่พลังหยวนระดับเทียนหยวนจิ้งได้ในเร็ววันน่ะสิ หลินเซียวส่ายหัวพร้อมถอนหายใจตอบลูกชายด้วยรอยยิ้มว่า ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ข้าบาดเจ็บรุนแรงมาหลายปี แม้ว่าจะรักษาอาการบาดเจ็บส่วนใหญ่ได้แล้วแต่ก็ยังมีผลข้างเคียงหลงเหลืออยู่บ้างการจะกลับไปอยู่ในระดับเทียนหยวนจิ้งคงต้องพึ่งวาสนาแล้ว แม้ว่าจะพูดออกไปเช่นนั้นแต่หลินเซียวก็ยังมีความเชื่อมั่นลึกๆอยู่ในใจเขาเคยเป็นอัจฉริยะบุคคลที่ได้รับการยกย่องของตระกูลหลิน แม้หลายปีที่ผ่านมาความคืบหน้าของการฝึกจะหยุดนิ่ง เพราะได้รับบาดเจ็บสาหัส ทว่าตอนนี้เมื่อรักษาอาการบาดเจ็บได้แล้วก็ควรจะมีหวังว่าสิ ทว่าก็ยังไม่มีสิ่งใดบ่งบอกชัดเจนว่าเขาจะสามารถสานต่อจากจุดเดิมไปได้ หลินต้องพยักหน้ารู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับท่านพ่อที่จะกลับมาเป็นหัวกะทิขั้นสูงของเมืองชิงหยางอีกครั้ง ท่านพ่อ2 วันก่อนข้าพบวัตถุนี้ในป่าท่านสามารถบอกได้หรือไม่ว่ามันคืออะไร หลินต้องถามขณะที่หยิบเอามุกสีขาวนวลส่งให้บิดา เดิมทีหลินเซียวไม่ได้ใส่ใจกับคำถามของหลินต้องมากนักเมื่อหลินต้องหยิบของสิ่งนั้นขึ้นมาก็ชำเลืองมองเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ขณะที่กำลังจะเมินใส่วัตถุที่ลูกชายพบ พลันรับรู้ถึงกระแสของพลังหยินบริสุทธิ์ที่พวยพุ่งพุ่งออกมาจากมุกเม็ดนั้นสีหน้าของเขาจึงเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว นี่มัน พลังหยินขั้นห้า หลินเซียวอ้าปากค้างจ้องมองมุกสีขาวนวลที่ดูดาดๆนั้นอย่างตื่นตระหนก พลังหยินขั้นห้า หลินต้องถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ตอนนี้ลำดับชั้นกำลังภายในของเขายังห่างไกลจากระดับตี้หยวนจิ้งมากนัก ดังนั้นเกี่ยวกับความรู้เรื่องเหล่านี้จึงนับเป็นศูนย์ เจ้าได้มันมาจากไหน หลินเซียวจ้องหลินต้องนิ่งถามลูกชายอย่างตื่นเต้น ข้าเก็บมันได้ที่ภูเขา หลินต้องพึมพำยังคิดเสมอว่า หากว่าท่านพ่อได้รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับหินลึกลับมันจะนำมหันตภัยร้ายมาสู่ครอบครัวเขาอย่างแน่นอน ฉะนั้นเรื่องนี้ให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด หลินเซียวพยักหน้าสีหน้าแสดงออกถึงอาการตกใจอย่างมาก หากมีคนรู้เรื่องสมบัติล้ำค่านี้เหล่าคนโลภก็จะพากันหาวิธีแย่งชิงและทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาครอบครองอย่างแน่นอน ท่านพ่อ สิ่งนี้มีพลังหยินขั้นห้าจริงหรือ หลินต้องถามย้ำ ระหว่างฟ้าและดินพลังหยินและหยางสามารถแบ่งได้ถึง9ขั้น ขั้นหนึ่งจะพลังต่ำสุด ในขณะที่ขั้น9ครอบครองพลังสูงสุดสำหรับชาวยุทธที่อยู่ในระดับตี้หยวนจิ้งส่วนมากจะดูดซับพลังหยินระหว่างฟ้าดินได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาฝึกไปถึงขั้น2หรือ3ในอดีต พลังหยินที่ข้าดูดซับเป็นเพียงพลังหยินขั้น3เท่านั้น หลินเซียวตอบขณะที่เขาเคาะนิ้วเรียกความทรงจำจากการวิเคราะห์ของค่าพลังหยินที่มีอยู่ภายในมุกหยินเม็ดนี้น่าจะมีอย่างน้อยก็ขั้น5สำหรับชาวยุทธที่อยู่ในระดับตี้หยวนจิ้งแล้ว มุกนี้ถือเป็นสิ่งล้ำค่าอย่างมาก ชาวยุทธที่อยู่ในระดับตี้หยวนจิ้งจะดูดซาบพลังหยิน ในขณะที่ชาวยุทธที่อยู่ในระดับเทียนหยวนจิ้งจะดูดซาบพลังหยางเมื่อพลังหยินและหยางผสานเข้าด้วยกันพลังขั้นหยวนตันจะบังเกิด หลินเซียวอธิบายอย่างต่อเนื่อง เจ้าอาจจะไม่รู้ แม้จะก้าวเข้าสู่ระดับหยวนตันแล้วก็ยังมีการจัดลำดับขั้นที่แตกต่างกันไปอีกข้าจะอธิบายรายละเอียดทั้งหมดให้ฟังจงจำเอาไว้ให้ดีกำลังภายในขั้นหยวนตันจะมี3ระดับ คุณภาพก็จะแบ่งเป็น9ดาวที่แตกต่างกันหยวนตันขั้น1ดาวเป็นขั้นต่ำสุดขณะที่หยวนตัวขั้น9ดาวเอาเถอะ ข้าไม่เคยได้ยินว่าในอาณาจักรเหยียนอันเกรียงไกรนี้ยังมีผู้ที่ก้าวหน้าไปถึงขั้นนั้นอาจเป็น เพราะข้าตัดห่างจากโลกภายนอกมานานแล้วก็เป็นได้ แต่ละขั้นของหยวนตันนั้นเกี่ยวเนื่องกับพลังหยินและหยางที่ผู้ฝึกสามารถดูดซาบในระหว่างที่พวกเขาอยู่ในระดับตี้หยวนจิ้งและเทียนหยวนจิ้ง ดังนั้นสองระดับนี้จึงนับเป็นพื้นฐานที่สำคัญต่อการก้าวข้ามไปสู่พลังยุทธขั้นหยวนตันเป็นอย่างมาก เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ก็ทำให้หลินต้องถึงกับตะลึงงันเขาไม่เคยตระหนักถึงความสำคัญของพลังหยินหยางมาก่อนเลย ถ้าข่าวมุกหยินนี้หลุดออกไปแน่นอนว่ามันจะดึงดูดความสนใจของชาวยุทธที่อยู่ในระดับตี้หยวนจิ้งทั้งหลาย หากพวกนั้นได้รู้ว่าพลังหยินขั้นห้ามีอยู่ที่นี่ล่ะก็ ถ้าเช่นนั้น ใน เมื่อตอนนี้พลังยุทธของท่านพ่ออยู่ในระดับตี้หยวนจิ้งท่านพ่อได้โปรดใช้มุกหยินนี้ฟื้นฟูพละกำลังด้วยเถิด หลินต้องตอบ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ใบหน้าอ่อนกว่าวัยของหลินเซียวก็ซับสีเลือดเขากระแอมไอเบาๆก่อนจะรีบเก็บมุกหยินเข้าใส่กระเป๋าโดยปราศจากความเขินอายมุกหยินเม็ดนี้เต็มไปด้วยพลังหยินเข้มข้น มันสำคัญมากสำหรับความก้าวหน้าทางพลังยุทธของเขา หลินต้องยิ้มเมื่อเห็นหลินเซียวหยิบมุกหยินไปแต่เมื่อนึกอะไรขึ้นได้หลินต้องก็ขมวดคิ้วชนกันแน่นมุกหยินนี้ถูกกลั่นจากโรคหนาวสุดขั้วของร่างกายของชิงฐาน หากมุกหยินนี้เป็นพลังหยินขั้นห้าอย่างแท้จริง แล้วโรคหนาวสุดขั้วที่อยู่ภายในร่างกายชิงฐานเล่า โรคหนาวสุดขั้วนั่นคงน่ากลัวมาก ตกลงเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายชิงฐานกันแน่ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป เทพกาลเวลา